มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน มากันหรือยังนะ เข้ามากันแล้ว สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะ จะนอนกันหรือยัง สวัสดีค่ะ <laughs> เออ มาช่วงเวลาแบบว่า ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะคะ สวัสดีเดือนพฤศจิกายนค่ะ <laughs> สวัสดี เย้ พี่หญิง ก็คือฟิลเตอร์นี้เราได้มาจากพี่หญิงนะคะ ไปขโมยมา เมื่อเช้าพี่หญิงใช้ เพิ่งถึงตอนนี้ก็ อ่า มัน มันค้างไหมคะทุกคน ทำไมเน็ตเราเป็นอย่างเงี้ย มันค้างไหมอะ ใครก็ได้บอกหนูทีว่ามันค้างไหม ค้างไหมคะ กระตุก ตายแล้วเน็ตเราเนี่ย เน็ตเราเนี่ยนะ เน็ตเราก็ไม่เคยจะเสถียรสักทีนะ ทำการบ้านไปด้วยดูไลฟ์ไปด้วยค่ะ สู้ๆนะคะ ตั้งใจทำการบ้านนะ หรือว่าเราจะลองเปลี่ยนมาใช้ เออ แล้วถ้าอย่างเงี้ยคะ อันนี้ดีขึ้นไหมคะ อันนี้ดีขึ้นไหมครับ หรือว่าเมื่อกี้ดีกว่า เน็ตไม่ดี ไม่ค้างแล้ว แสดงว่าอันนี้ดี อันนี้ดีขึ้นแล้ว เย้ เก่งมาก นอฟอ อ้าวค้างแล้ว เอางี้ เรามาพูดคุยกันดีกว่าค่ะ ดีขึ้นแล้ว โอเค ดีขึ้นแล้ว จริงๆวันนี้นะคะ ที่มาไลฟ์ก็อยากจะมาพูดคุยกับทุกคนนะแหละ ก็คิดถึงไม่ได้ไลฟ์มานานแล้ว แล้วก็ หนู งานประกาศรางวัลสยามซีรีส์อวอร์ดนะคะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบโหวตกันค่ะ ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แฟนคลับทุกคนน่ารักมากอะแบบคอย support หนู เอาจริงๆตอนนี้ passion ในการทำงานก็คืออยากจะทำงานเพื่อมีผลงานดีๆมาให้ทุกคนติดตาม รอติดตามผลงานกันด้วยนะคะ อ่ะ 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 จะมาอ่านคอมเมนต์นะคะ จะมาพูดคุยกับทุกคน เออ อืม พี่น้ำฟ้าอวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ Happy Birthday นะคะ ขอให้ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงด้วย ตั้งใจเรียน ไม่รู้เรียนอยู่หรือเปล่า จะทำอะไรก็ไม่ว่าทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนา เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ตามพี่กัดมาด้วย เอ่อ เรียกแล้วค่ะ แต่วันนี้พี่กัดไม่ว่างนะคะ ชอบพี่เล่นบุญปลูกมาก ขอบคุณครับ ในนี้มีใครรู้จักหนูจากบุญปลูกบ้างไหมคะ ปิดไวไฟใช้เน็ต พี่ไม้ <laughs> ตอนนี้หนูใช้เน็ตโทรศัพท์แล้ว น่าจะดีขึ้นนะ เออ เดี๋ยว จะมาพูดคุยอีกสักพักนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปขอตัวไปอาบน้ำนอนแล้วค่ะ วันนี้เราก็อ่านบทตั้งแต่เช้าเลย จนถึงตอนนี้นะคะ เวลาสามทุ่มค่ะ ก็เพิ่งได้กลับมาบ้านค่ะ แต่ก็อยากมาคุยกับทุกคนก่อน ฟิลเตอร์น่ารักมากอะ มีแบบก้อนเมฆร่วงๆลงมา มีใครอยากคุยอะไรกันไหมคะ พิมพ์มาได้เลยนะ Hi guys. Hi international fans. น่าติดตามผลงานหนูตลอดไป ขอบคุณนะคะ อย่าลืมหนูนะทุกคน ช่วงโควิดแบบนี้ ก็จะไม่ค่อยมีแบบพวกอีเวนต์ต่างๆอะไรค่ะ ก็จะมีตอนนี้กำลังถ่ายละครกลับมาทำงานแล้วค่ะ ก็จริงๆทำงานแทบทุกวันเลย ทั้งถ่ายละครด้วย แล้วก็มีเตรียมเปิดกล้องละครนะคะ อ่านบทใดๆ แล้วก็มีเรื่องเรียนด้วย ช่วงนี้ก็เลยแบบจะยุ่งๆหน่อยค่ะ พี่น้องฟ้าจะกลับไปเรียนที่มอยังครับ อยากกลับไปเรียนที่มอมากเลยทุกคน คือเอาจริงๆอ่ะ คิดถึงการไปนั่งเรียนที่มอ แล้วก็อยากเจอเพื่อนๆมาก แต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดอะแหละ ก็ต้องรอดูว่ามอจะเปิดให้เข้าไปตอนไหนค่ะ ตอนนี้ก็คือเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะคะ มัธยมเขาเปิดกันหรือยังอ่ะ หืม ในนี้มีคนเรียนมัธยมเปล่า มัธยมเขาเปิดกันยังหรือว่า เออเริ่มให้ไปเรียนธรรมดาหรือยังคะ น้ำฟ้าค่ะ พักผ่อนอย่าลืมนะ <laughs> ฉายาน้ำฟ้าเม็ดฟู ไม่ลืมแน่นอนค่ะ แต่ว่าไม่ทานก่อนนอนนะคะ ต้องทานแบบช่วงเช้าๆ ไม่ก็ เที่ยงเที่ยง แล้วแบบมันจะทำให้เราแบบ มีพลังในการทำงาน อืม เหมือนชาร์จพลังอะ ถ้าทานก่อนนอนก็คือ หนูจะไม่หลับ <laughs> เราก็จะแบบว่าสดใสตลอดทั้งคืน อืม โอ้ย ใกล้จะนอนกันหรือยังคะ นี่เหมือนแบบ อืม เดี๋ยวนะ หนูคอมเมนต์ดีเลยอ่ะ ก็เลยต้อง พี่น้ำฟ้าเคยเล่นหนังไหมคะ เคยเล่นหนังค่ะ เคยเล่น เรื่องเดียวเอง ก็คือเรื่องเพื่อนที่ระลึกค่ะ เล่นเป็น อ่า บุ๋มตอนเด็กค่ะ เป็นพี่บีน้ำทิพย์ตอนเด็กค่ะ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูย้อนได้นะคะ ของ จี ดี เอช ค่ะ แล้วก็จริงๆก็อยากเล่นอีกเรื่อยๆนะคะ ก็ ถ้ามีผู้ใหญ่สนใจ นำหนูไปเล่นหนังได้นะคะ สนุกดีค่ะเล่นหนัง เปิดแล้วเรียนออนไลน์ อ๋อ มัธยมก็คือยังเรียนออนไลน์เหมือนกัน กำลังสมัครเข้ามหาลัย อ๋อ สู้ๆนะคะ ขอให้ได้มหาลัยที่ตั้งใจเอาไว้ ยังไม่กินข้าวเลยนอนไม่ได้ เฮ้ย จะกินข้าวตอนนี้หรอ ตอนนี้มันสามทุ่มนะ กินข้าวตอนนี้จะนอนตอนไหนล่ะ เขาบอกว่า ก่อน เวลาเราต้องเว้นเวลานะคะ ถ้าสมมติว่าเรากินแล้วนอนอ่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นกรดไหลย้อน เป็นห่วงนะเนี่ย ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง พี่อุ้มมา จริงเหรอ พี่อุ้มมาเหรอ สวัสดีค่ะ พี่อุ้ม <laughs> ก็คือหนูดีเลยมาก ตอนนี้พี่อุ้มก็อาจจะออกไปแล้ว ขอโทษครับ ตัวละครไหนเล่นง่ายที่สุดคะ อืม จริงๆ ทุกตัวละครจะมี เล่นง่าย เอาเป็นที่ character ไม่ไม่ได้ห่างจากตัวหนูมากดีกว่า ถ้าที่รู้สึกว่าไม่ได้ห่างมาก ก็น่าจะเป็น เอ่อบุญจริงๆบุญปู่ก็ไม่ได้ห่างมากนะคะ เพราะว่าก็แบบจะเป็นคนแบบตรงๆพูดตรงๆไม่ได้แบบว่าเป็นคนเรียบร้อยเป็นผู้หญิงขนาดนั้นค่ะ อืม แต่ทุกตัวละครก็จะมีทั้งจุดที่เหมือนแล้วก็ไม่เหมือนตัวเราค่ะ ก็ต้องแบบทำการบ้านในแต่ละตัวละคร พี่น้ำฟ้ามีแผนไปเที่ยวต่างประเทศบ้างไหมคะ จริงๆอยากไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด อยากไปเกาหลี มากๆ จะไปเจอบางทัน อยากไปเจอจองกุ๊ก จองกุ๊กรออยู่ที่เกาหลี อยากไปอยากไปค่ะ พี่น้ำฟ้าอะไรนะ เรียนอะไรอยู่คะ เรียนม.กรุงเทพค่ะ นิเทศศาสตร์ Broadcasting ครับ โอเค เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูกะว่าจะไปสักสามทุ่มยี่สิบเนาะ นี่ไหมทุกคน เดี๋ยวมันจะดึกเกินไปแล้วเดี๋ยวทุกคนจะนอนดึกกัน ไม่อยากให้ทุกคนเป็นหมีแพนด้า <laughs> หนูเป็นหมีแพนด้าคนเดียวพอแล้ว พี่แสดงเป็นแม่หญิงแพรจีนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อาพรหมลิขิต อาฝากตามด้วยนะคะ พรหมลิขิตค่ะ ก็เป็นแม่หญิงแพรจีนค่ะ ก็เป็นอีกบทบาทที่ ไกลตัวแหละ แล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้เปิดกล้องค่ะ กำลังจะเปิดแล้วค่ะ ฝากติดตามฝากเชียร์หนูด้วยนะ จะเป็นแม่หญิงแพรจีนให้ดีที่สุด อืม ทำไมแก้วใจต้องตายคะ ทำไมแก้วใจต้องตายคะ ในทุ่งเสน่หาแก้วใจก็คือยังไม่ตายนะคะ แก้วใจ ถ้าใครที่อยากรู้ว่าทำไมแก้วใจต้องตาย ต้องไปดูวาสนารักค่ะ ซึ่งสามารถดูย้อนหลังได้ทางแอป สาม plus อ่า โปรโมทแอปให้แล้วหนึ่ง มีเรื่องใหม่ไหมคะ ละครตอนนี้นะคะ ก็กำลังถ่ายทำเรื่องเจ้าพระยาอยู่ค่ะ แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องอ้ายข่อยฮักเจ้าค่ะ แล้วก็พรหมลิขิตค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ฝันดีค่ะนี่จะไปอาบน้ำก่อนแล้ว ฝันดีค่ะ ฝันดีก็สำคัญ แต่อย่าลืมฝันถึงหนูนะ หยอดละหนึ่ง อยู่ปีไหนแล้ว ปีสามครับ รีวิวจองกุ๊ก รีวิวจองกุ๊ก โอ้ยรีวิวไม่ได้คนเนี้ย เขาควรเป็นแฟนเราทุกคน <laughs> ใครเป็นติ่งก็จะรู้ดีนะคะ ดีมาก ล่าสุดคอน พี ที ดี ก็คือ แบบ ผมทุกอย่างก็คือปังมากค่ะ ใช่ ขายเก่งแล้วหนึ่ง โอเคครับ แอบถามดีกว่า ถ้าสมมติว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่า หนูทำ YouTube อยากดูกันไหมคะ อยากดูเปล่า ตอนนี้กำลังจะ เริ่มตัด ตัดคลิปค่ะ แต่ว่าตัดเองจะลองตัดเองดู คลิปที่อัดไป แอบสปอยไปแล้วในสตอรี่ค่ะ สปอยพรหมลิขิต ทุกคน สปอยพรหมลิขิตเหรอ เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ค่ะ ต้องรอติดตามค่ะ <laughs> เดี๋ยวมีหึง โอเค ชอบละครไม่ค่อยมา ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคน อยากดู YouTube กันใช่ไหม โอเค ถ้างั้นน่ะเดี๋ยวหนูว่าจะรีบตัดนะคะ แต่จะพยายามรีบให้เร็วที่สุดละกัน เพราะว่า ตอนนี้ก็คือยุ่ง ถือว่ายุ่งอยู่พอตัวค่ะ ก็เลยแบบยังไม่ค่อยมีเวลาตัดเท่าไหร่ค่ะ อืม ค่ะ อย่า โอเค ยี่สิบแล้ว ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูกันตั้งแต่แรกจนถึงตอนจบตอนนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณชาวปิ้งย่างทุกคนนะคะที่ support หนูค่ะ ทั้งหลายๆรางวัลเลย แล้วก็รวมถึงที่โหวตในแอป สาม plus ด้วยค่ะ คือแบบมันเป็นกำลังใจในการทำงานจริงๆ ดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ถ้าหนูมีอีเวนต์เราก็ต้องได้เจอกันนะคะ ห้ามลืมกันนะ แล้วเราจะต้องได้เจอกัน เข้าใจไหมทุกคน โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้นหนูจะไปอาบน้ำนอนแล้ว ไปแล้วนะครับ ฝันดีนะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ อยากฟังหนูร้องเพลงเปล่า วันนี้อาก่อนไปเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง อยากฟังเพลงอะไรกันนะคะ ถ้าร้องเพลงนี่คือทุกคนจะหลับฝันดีไหมอะ จะฝันดีหรือว่าจะนอนไม่หลับ หืม เหงื่อออก อยากฟังหนูร้องเพลงอะไรคะ อาพิมมา เดี๋ยวจะร้องหนึ่งเพลงก่อนไป เพลงอะไรดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฮ้ย เพลงพิง โอเคได้ โอ้ย จะบอกว่า เพลงพิงคือดีมาก ฟังรอบแรกก็คือชอบเลยค่ะ อ่ะ จะลองร้องนะ แต่หนูไม่รู้ว่าหนูร้องถูกหรือเปล่าอ่ะ จะพยายามนะคะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง อยาก อยากให้ อยากให้เธอ อยากให้เธอลองรัก อ๋อ อยากให้เธอลองรัก เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่าง มองฉันที่หัวใจ ลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยสักครั้งไม่รู้อะไรว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ ดำน้ำแล้วหนึ่งอะ <laughs> เอาอีกเพลงนึงดีกว่าก่อนไป เมื่อกี้หนูดำน้ำอะ เอาเพลงที่ง่ายๆหน่อยได้ไหม ในนั้นหน้ามันมากไหมคะ ก็คือไม่ได้เปิดพัดลม ตอนนี้มีเพลงอะไรบ้าง อืม เพลง หนูเลือกเองแล้วกัน ถ้าไม่มีใคร ไม่มีใครบอกเลย ว่าเราฟังเพลงอะไรอ่ะ แอบฟังเพลงอะไรกัน อยากฟังเปล่า ชาตินี้ที่รักเราคงรักกันไม่ได้ อ่า ตอนนี้นะคะ ทุ่งเสน่หาก็กลับมารีรันค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามนะคะ เอ่อ วัน วันอะไรนะ <laughs> ทุกคน วันอะไรนะคะ เสาร์ เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ น่าจะใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ชาตินี้ที่รักนิดนึงก็ได้ หนูไม่ได้ร้องนานแล้วอะ <coughs> ชาตินี้ ชาตินี้ ที่รัก เราคงรัก เสียงไม่ถึง ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้า ของ ฉันต้องสะอื้น กล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ไม่อาจจะเรียกร้อง ให้เธอนั้นมาเคียงไกล โอเค จบแล้ว เสียงเมื่อกี้ก็คือเสียงหาย <laughs> พอแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ก็คือเหงื่อออกแล้ว เพราะว่าไม่ได้เปิดพัดลม ไปแล้วนะคะ ฝันดีนะคะทุกคน ไว้จะมาคุยด้วยใหม่นะคะ ถ้าว่างๆค่ะ บ๊ายบาย